ไทยจะต้องไม่หลุดจากการเป็นผู้นำหรือแกนกลางของอาเซียน เพราะถ้าหลุดมาเมื่อไหร่ คุณจะไม่มีความหมายอีกแล้วในสายตาของมหาอำนาจอย่างจีนอเมริกา ฉะนั้น อเมริกาเนี่ยยังไงต้องผูกไว้ แต่เวลาเขาบี้เราเนี่ยถ้าถึงจุดนึงที่มันเกิดคอนฟ lict จริงๆ เห็นไหมตอนนี้มีคนพูดแล้วแบ่งข้างเลือกขั้ว คุณซีสู้เลือกได้ไหม คุณเลือกไม่ได้หรอก ด้านหนึ่งนี่จีน ด้านหนึ่งนี่อเมริกา คุณบอกสิว่าคุณพึ่งไม่พึ่งจีน เป็นไปได้ไหม ตลาดส่งออกก็จีน ท่องเที่ยวก็จีน มากันครึ่งโลกไม่ได้รายได้เท่าเมืองจีนมาเลย เทคโนโลยีก็จีน คุณรู้ว่าอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่ทั้งหลายที่ในเมืองไทยเนี่ยมันเริ่มมาจากจีนมาช่วยเรานะ หัวเว่ยเนี่ยเราไปลากมาเองนะ ฉะนั้นจีนเนี่ยมีอิทธิพลสูงมากกับอนาคตของเรา เราต้องผูกจีนเอาไว้ แล้วอนาคตข้างหน้าการค้าการขายการลงทุนเราก็ต้องเชื่อมกับจีนไหม แต่เมื่อไหร่ที่เราถูกบี้จนกระทั่งว่าให้ต้องเลือกข้าง คุณจำสมัยจอมพลป.ได้ไหม ต้องอิงกับญี่ปุ่น ในขณะเดียวกันก็มีเสรีไทย มันจะเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นวิธีการมีอยู่วิธีเดียว ก็คือสิ่งที่ หลายประเทศทำแล้ว คือการอิงอยู่กับอาเซียน ใช้ความคิดของบล็อก คุยกันไม่ว่ามีเรื่องที่พม่าไม่ว่ามีเรื่องที่เซาท์ไชน่าซี ใช้อาเซียนเป็นหลัก แล้วคุณอิงกับกรอบของอาเซียน บอกว่าอันนี้เราไม่เห็นด้วยเป็นมติของอาเซียน แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่ง นี่คือสิ่งที่จะช่วยเราได้แต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาคืออาเซียนขณะนี้มันแตกสามัคคี ในการประชุมหลังๆไม่เคยมี solution เลย ต่างคนต่างถือต่างคนต่างทิ้งไพ่ เวียดนามไพ่ใบหนึ่งฟิลิปปินส์ใบหนึ่ง เขมรใบหนึ่ง มันขาดผู้นำสมัย 10-20 ปีที่แล้วผู้นำอาเซียนมีอยู่แค่2ชาติ สิงคโปร์กับไทย แต่ตอนนี้ไกลๆแล้วคุณจะเห็น อินโดนีเซียแล้ว คุณเห็นแล้วเวียดนามแล้ว ไทยจะต้องไม่หลุดจากการเป็นผู้นำหรือแกนกลางของอาเซียน เพราะถ้าเขาหลุดมาเมื่อไหร่ คุณจะไม่มีความหมายอีกแล้ว ในสายตาของมหาอำนาจอย่างจีนอเมริกา ฉะนั้นคุณเฝ้าให้ดีๆอีกไม่กี่วันคุณจะเห็นโจโควีประกาศอะไรบางอย่าง แสดงความโอ่อ่าซึ่ง ไม่ได้แพ้ฮุนเซนแน่นอน ในหนังกำลังภายในเห็นไหม เวลาจะเลือกเจ้ายุทธจักรเนี่ยเขาจะมีวิธีในการโชว์ออฟของเขา แล้วหลังจากนั้นพี่ไทยเรา จะจัดประชุม เอเปก กระทรวงการต่างประเทศต้องคิดอะไรบางอย่างที่ให้นายกของเราสามารถ deliver message นี้ ให้เราไม่ตกรุ่น ต้องคิดนะ ไม่คิดถ้าไม่เราไม่คิดจะกลายเป็นว่าทุกอย่างไปไคลแม็กซ์ที่อินโดนีเซีย แล้วมาแวะกินข้าวเย็นที่เมืองไทย ที่ผมพูดเนี่ย ผมตั้งใจมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ไทยจีนณวันนี้ เพราะผมมองว่าไทยกับจีนเนี่ยสำคัญมากๆกับอนาคตของเราทั้งปัจจุบันนี้ด้วย ถ้าคุณไม่มีคนที่ manage สิ่งเหล่านี้ อนาคต เขากับเราเนี่ยคุณก็ค่อยจางหายไป เขาจะเริ่มไปเอาใจใส่อินโดนีเซียประชากรนี่เท่าไหร่ล่ะ200 ล้านคนมินิมัม เวียดนามเติบโตเศรษฐกิจ quarter ที่แล้ว13 กว่าเปอร์เซ็นต์กว่า เวลาเขาจะมาลงทุนบ้านเราเขาจะดูอะไร การเติบโตใช่ไหม รัฐบาลคอร์รัปชันไหม เสถียรภาพมีไหม อนาคตมีป่ะ คุณมองดูประเทศไทยที่ว่าบอกผมหน่อยว่ามีอนาคตไหม ถ้ายังตีกันอย่างเงี้ย